โอเคนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ในเกม Terraria อีกครั้งนะครับ โอเค part นี้เรามาสู้บอสกันนะครับ ผมพูดแล้วว่ามันจะเป็น part ที่ฟาร์มเป็น part สุดท้าย โอเค ซึ่งก็จะฟาร์มเสร็จ <laughs> วันนี้จะมาทำ เอ่อ โล่กันสถานะทุกสรรพสิ่งในโลกนี้นะ โอเค โล่เอาไว้ที่หลัง เรามาทำ เทอ Terra Spark Boots ก่อนกันก่อนดีกว่านะ ซึ่งอุปกรณ์ก็ตามนี้ครับผม ไม่ใช่ มันเยอะกว่านี้นะ ก็คือเอามารวมกับรองเท้าสายฟ้า ป้าบให้ครับเป็น ลาวา วาด นั่นแหละ นะ เออ ผมลืมถอดนะนี่ โอเค เอารองเท้าสายฟ้ามารวมกับ รองเท้าสเก็ตนะครับ จะได้ ฟอส ฟอสปาร์คมั้งนะ ถ้าอ่านผิดก็นั่นแหละ ก็ ก็ผิด โอเค เพิ่ม Terra Spark Boots ครับผม ต่อไปก็จะเป็นโล่กันสถานะนะครับ อุปกรณ์ตามนี้ครับผม ผมไปหามาอย่างนานเลยอะบอกตรง นี่ตามนี้ตามนี้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ drop ง่ายสุด <laughs> บางคน บางคนบอกว่า นาซา drop ยากสุดใช่ไหม แต่ผมกูตีตัวเดียวอะแม่ง drop เลยเว้ย นะ ส่วนวิธี craft นะฮะ เออ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะ ส่วนตอนนี้ก็ดู ดูภาพนี้ไปก่อน ป้าบก็ให้ เออ ประมาณนี้ นะจ๊ะ มา craft กันเลย เสียเวลามากแล้ว part นี้ part นี้อาจจะสั้นหน่อยเนอะ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ เอารวมทุกอย่าง นะจ๊ะ นะครับ เป็น Arc Charm นะ เอา Arc Charm มารวมกับ Obsidian นะ ส่วนโล่ Obsidian ก็น่าจะรู้แหละ เพราะว่าเป็นโล่ที่ craft ง่ายที่สุดแล้ว <laughs> นะ ป้าผมให้ โอ้ Movement Speed กูจะบ้าตาย โอเค แล้วผมก็ไปลง อีเวนต์อะโอนว้าว ว้าว ออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อนพวก โอเค ผมได้ไปลง อีเวนต์ โอนวันอาร์มี่ มาอีกครั้งนะ ก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับ คือ คือมันเวลาลงเสร็จนะ ถ้าชนะมันจะ drop เหรียญมากกว่าแพ้เว้ย แต่ว่าถ้าแพ้ก็ drop เหรียญเหมือนกันนะ เข้าใจไหม เข้าใจเหอะ ส่วนเรื่อง tier นะ ผมพูดผิดไปใน part ที่แล้วนะ ก็คือ tier ที่อ่อนที่สุดก็คือก่อนฆ่าบอสเหล็กนะครับ หลังจากนั้น เอ้ย หลังจากฆ่าบอสเหล็กจะเป็น tier ที่สองนะ แล้วก็ หลังจากสู้บอสโกเลมจะเป็น tier ที่สามนะ อืม คือเสียงเนี่ย เสียงเว้ย เสียงแบบคลึกคลักคลึกคลักเนี่ย แก้ไปได้เว้ย เข้าใจไหม ถ้าแก้ได้จริงๆนะ กูต้องมีไมโครโฟน ใช่ไหม มันต้องใส่ คือมันต้องเสียบหูฟังอัดใช่ไหม ซึ่งหูฟังของผมเนี่ย มันช็อตอย่างที่บอกไปนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ในเสียง กู กูไม่ได้ตั้งใจเว้ย อะไรประมาณนี้ครับ
A few minutes later.
โอเค ตอนนี้ก็มาถึง arena แล้วนะครับ คือผมได้ต่อเติมไปนิดหน่อย ไม่นิดหรอกเยอะเลย <laughs> นะ ได้ทำตา ได้ทำการเติมหัวใจมานะครับ แล้วก็ต่อจาก ต่อสวิตช์นะครับ ถ้าต่อสวิตช์แล้วใช่ไหม หัวใจน่ะ มันจะมีหัวใจเทียมออกมาเว้ย พอเก็บจะได้เลือดนะ ประมาณสิบยี่สิบเนี่ย จำไม่ได้ เออ อันนี้ก็ที่ลงอีเวนต์นะครับ ซึ่งอีก คือ คือถ้ามัน อะไรมันกูจะพูดเลย <laughs> เออ กูจะไปออฟของก่อนนะ
เพิ่มความชัวร์ไประดับหนึ่งนะจ๊ะกอบบินมันมาเที่ยวทะเลใช่ไหมอู้ยี่สิบเจ็ดทอง มีเท่าไหร่สามสิบห้าแพลตินัมได้วะเอาเป็น เอาเป็นวันดิ้งแล้วกันนะจ๊ะ <coughs> มาเร็วๆเถอะได้โปรด please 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 เวียไหม เพื่อนมันเย็นแล้วนะเฮ้ย เร็วๆหน่อยเข้าบ้านไม่ต้องนี่ไง วันดิ้งวันดิ้งวันดิ้งได้โปรด please ลัคกี้เอามาทำหอกโอ้โหลัคกี้สองอันติวันดิ้งวันดิ้งแม่บอกจะเมดบอกทำไมนี่มันเอ็กซ์เพรสวันดิ้งเหอะมาสักทีเหอะตังค์กูจะหมดแล้วมานะ วาเลตวาเลตโอเควันดิ้งมาแม่งจากสามสิบห้าแพลตินัมเหลือยี่สิบแปดแพลตินัม what the fuck is that โอเคอันนี้สิบโกว้าววันดิ้งวันดิ้งได้โปรด please เอามือ เอาอันนี้ก่อนก็ได้วะ
เดี๋ยวแม่งไม่ทัน ไม่ใช่อะไร โอเค ยาก็มีประมาณนี้นะ เราจะสู้ Destroyer ก่อนนะครับ ผมได้ไปทดลองสู้ใน ใน world อื่นมานะครับ ผลปรากฏว่าว่ามันค่อนข้างที่จะ easy หรือเปล่า โอเค ขั้นตอนแรกก็วางไปแล้วก็เรียก Destroyer มาแล้วก็บัฟยา โอเค มันมาอย่างนี้ มาอย่างนี้ ใครกลัวล่ะ ไม่มี อุ้ย หัว <laughs> เกือบแล้ว เฮ้ย แหลกไหมทุกคน ถ้าแหลกขออภัยนะ ผมแก้ไม่ได้จริงว่ะ เรื่องลงแหลกเนี่ย อู้ เนิร์ดตาย ชิบหายละ เนิร์ดตาย อุ้ย อุ้ย แหลก แหลก มันแหลกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ปกติมันไม่แหลกนะ ถ้าไม่อัด <laughs> อัดปุ๊บนี่มันแหลกเลย อุ้ย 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 ใช้เคียวเกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้ามันเข้าไป เกี่ยวหน้า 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 อุ้ย แม่ง แม่งให้ เกี่ยวหน้าหน่อยพวก เกี่ยวหน้าหน่อย เกี่ยวหน้าหน่อย อู้ ดี บี เอส <laughs> ดู ดี บี เอส บอกแล้วว่า easy หรือเปล่า ถ้า ถ้าตายนี่เขินนะแมวนะ ถ้าตายนี่เขินเลยนะ เลือดแทบไม่ลดอะทุกคน เออ ลืมบอก ไอ้ ไอ้ที่ผม โอ้ย มัน มันตายไปแล้ว โอเค achievement ไม่เด้งด้วย งง งงเลย โอเค กูจะพูดอะไรก่อน ก็คือ อันนี้นะ drop จาก Mimic Biome Crimson นะครับผม ซึ่งก็ใช้เป็น key ของโซมไนท์อ่ะ เออ แต่เรียกใน World Crimson นะ Skeleton ต่อเลยไหม มา มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ แล้วก็ได้มีดจาก Goblin Army มาแล้วครับผม เออ มันเป็นมีด เออ มีดอะไรวะ มีดอะไรวะเพื่อน มีดนั้นเนี่ย เอาเป็นว่ามันมันดีอยู่นะครับ แต่ไอตัวนี้มันไม่ติด <laughs> มันไม่ติดสถานะ นะปกติมันจะติดเอ่อ Shadow Flame น่าจะ Shadow Flame ใช้เคียวเนี่ยดีสุดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปั่นมันปั่น เฮ้ยไอพวกเกียน นี่ คิดว่าเร็วอยู่คนเดียวเลยไง ขี่ม้าโพนี่เลย ม้าโพนี่ ไม่รู้ว่าจะตบบอสได้สามตัวหรือเปล่านะแต่ว่าผมว่าได้นะ เล็กมาทำไม What the fuck มันยังคุณเล็กมาทำไมวันนี้ โอเคบอสนี้ไม่ค่อยแหลก บอสที่แล้วบอสเดสทรอยเออร์แม่งแหลกจัดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มันจะเกินไปแล้วนะ Nurse ไม่มีด้วย Nurse ก็คือพยาบาลและทานตะวันมันมาลอยอะไรเนี่ย เฮ้ยทานตะวันลอยได้ไงวะ คืออะไรอ่ะ ทำไมทานตะวันมันลอยวะทุกคน กูงงจริงนะ เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละออกนอกเขตแล้วเพื่อนไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ที่นี่เพื่อน ตรงนี้เพื่อน ไอเซนที่มันหายไปไหน
เออ เอา <coughs> อะไรดีแล้วก่อได้อยู่ปะ อีกยี่สิบห้าวิฮิวได้เว้ยทำได้เพ่ทำได้เพ่ เออผมว่าต้องแข่งระยะไกลแล้วดิ เดี๋ยวหน้าไม่ไหว มันเร็วจังวะ ที่มันเร็วอยู่คนเดียวเพื่อน นี่ไงแดดลบแบบดิจิตอล ไม่น่าสู้ได้เพราะว่ามันอึดมากเลย นะ อึดมากเลย ที่มันเร็วอยู่คนเดียวปีเตอร์ปีเตอร์พาร์เกอร์ยังไงครับยังไง <laughs> ยังไงฮะแหมเป็นสายดาบที่ไม่มีดาบอะไรทีเดียวเชียวไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยฉันที่ทำงานเนี่ยก็ ถ้าสู้ไหวเนี่ยมันมันเป็นสถิติใหม่เลยว่าโอ้โหพูดอะไรไม่เข้าใจอะไร
นะ นะ Shadow Flame Nike เฮ้ยเฮ้ยดีอยู่นะ ดีอยู่นะ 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 เออ แฮก แฮก แฮกเลย แฮกเลย <laughs> What the fuck จะมาแฮกเลย รถก่อไปใต้เวนเฮ้ย มันติด มันติดว่ะ <laughs> มันติดสถานะได้ไงวะเนี่ย นายไม่มีโล่กันสถานะสุดโลกเท่อย่างไงเล่าเฮ้ย มานี่ไอ้พวกเวนอุ้ย แม่งไงโอ้ยแหลก โอ้โห กระตุกชักแหลก ไม่ไหว ไม่ไหว ขอ ขอให้ภาพ ภาพคลิปนี้มันชัดเถอะ <laughs> โอเค ผมจะเลิกขี่ม้า เพราะแม่งแหลกเหลือเกิน อุ้ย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 ปั่น ปั่น swinging มี swinging เหรอเพื่อน swinging เหรอ ได้ได้ swinging เหรอ สวิง ไม่ดีเอาซะเลย ตีสองแล้ว เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย มัน มันได้อยู่นะเนี่ย ผมคิดว่าสู้ไม่ได้นะ ทีแรกอะตีสอง เพิ่งตีสองเอง ทำไมเวลามันเดินเร็วจังวะ
รีบไปพี่ เฮ้ยจะแพ้แล้วเนี่ยตีสองแล้ว น้ำพึ่งหน่อยก็ ฮิวฮิวฮิวไปให้หมดพวกเวนพวกเวนนี่ ตีสองห้าสิบตีสองห้าสิบมันต้องตายมันต้องตาย มันต้องตายแหกไปอีกอันแหกไปอีกอันแล้วยังไงขอเกี่ยวหน้าหน่อยพวกเกี่ยวหน้าหน่อยพวกเกี่ยวหน้าหน่อย เกี่ยวเลยคนเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยก็มาดิก็มา
มาดิก็มาดิก็มาดีก็มาดีเออ อะไรวะเนี่ยบอสบอสหรือขี้วะ โอเคผมว่า part นี้ จัดแม่งสามตัวเลยดีกว่า นะจ๊ะ คลิปชัดไหมวะ โอเคเดี๋ยวผมมาไปดูคลิปแบบ โอเค นะถึงบ้านแล้วนะจ๊ะเปิดถุงกันเลยดีกว่าภาพโอ้ ว้าวเฮ้ยนี่มันชุด developer นี่นะ ใส่เลยไหมใส่เลยดีกว่า หน้าตาอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าไม่ใส่ของก็ประมาณนี้ เบื่อพูดไม่ชัด เอาเป็นว่าใส่โล่ไม่ใช่โล่ใส่ผ้าคลุมดีกว่าเพิ่มความมุ้งมิ้ง โอ้จับว่าเด็ดเลยแล้วก็ปีกของ developer เนี่ย อะไรประมาณนี้ว้าวสวยนะ สวยอยู่นะ จะว่าได้เลยกูอัดอยู่ใช่ไหมใช่ โอเคกูได้ชุดใหม่ละ <laughs> เฟี้ยวเลย อันนี้ชุดไม่ใช่ชุดแม่งติดติดแล้วกูติดแล้ว อันนี้คือถุงของ Skeleton Prime นะจ๊ะ ป้าก็ให้ ได้อะไรไหม ได้ของเดิมๆนะครับ นี่มันม้าดำ ดูดิโคตรเท่อะ แม่ง หน้าปกต้องมีตัวนี้แน่ๆ
A few minutes later.
โอเคนะถึงเวลาที่เรียกบอสได้แล้วนะจ๊ะอุ้ยแหลกจังอะมันแหลกอะไรอยู่เนี่ย ถ้าแหลกของไปจริงๆกูแก้ไม่ได้เว้ย ขอโทษด้วยแล้วกันนะบัฟบัฟบัฟอุปกรณ์แล้วก็เปิดไอ้นี่นะฮะสู้กับบอสเตอร์ทวินนะ เราจะใช้เป็น อะไรสักอย่างนะที่ผมประยุกต์ได้ในชีวิต โอเคบอสตัวสุดท้ายของบอสเหล็กนะมาหวดกันเลย Let's go อ่ะปั๊บยาเขาให้ เราต้องจัดการไอ้ตัวยิงพิษก่อนนะอืม ไม่ใช่ดิไม่ใช่แบบนี้ดิ แล้วกูจะลบยังไง จะลบยังไงเนี่ยโอ้ สายอื่นสำหรับบอสทวินมันน่าจะง่ายนะแต่ว่าสายดาบเนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนมันไม่ใช่สายดาบมันเป็นสาย melee ถ้าสายดาบแล้วก็ป่านนี้กูกูนอน <laughs> มองเท่งแล้วล่ะอุ้ย แรงจังวะ มีดได้ไหมมีดเอ้ยมีดมีดโอเคอยู่นะ
ไม่มีโอเคเลยแหละดูดูดูตรงนี้โอเคเลยแหละ พยายามหลบไอ้พิษของคอรับด้วยนะจ๊ะซึ่งมันเอามาได้ไงนี่มันโลกคิมสันนะเฮ้ยไม่ข้ามโลกอะไรหรือไงเนี่ยเฮ้ย ปาให้ปาให้ อาจจะดูลำบากขอโทษจะสู้ไหมเออ
เข้าใจไหม ขี่ม้าขี่ม้าเลยกูนี่ขี่ม้าเลย ขี่ม้าเลยทุกคน มันจะกลายร่างเป็นบอสเหล็กแล้ว จะกลายร่างเป็นบอสเหล็ก นั่นนั่นแล้วมันก็จะพ่นไฟ เอาพิมหาเอ่อ โรควิบัติโคตรพ่อแม่อันตราย เห็นวะนะ Master Mode อ่ะ เออแตกเป็นหนึ่ง
ไอ้หนึ่งไอ้ตัวนี้ไม่มีอะไรมากก็เป็นบอสโง่ๆนะที่ยิงเลเซอร์นั่นขอเกี่ยวหน้าหน่อยพวกโอ้ยแหลกแหลกแหลกเกี่ยวหน้าหน่อยพวกเกี่ยวหน้าหน่อยโอ้ยแม่งลงมาดิลงมาดิลงมาดิตามมาดิตามมาดิตามมาดิ ยิงทีละทีละเท่าทีละหนึ่งเหรอโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ดีกว่านั้น โอ้เราจะสู้กับแม่งยังไง ยังไม่เที่ยงคืนเลยเนี่ยให้ตาย easy นะยังไม่เที่ยงคืนเลยไม่ต้องรีบก็ได้แต่แหลกมากเลยไม่รู้ทำไม
กลายร่างขอเกี้ยวหน่อยเกี้ยวหน่อยเกี้ยวหน่อยโอ้พระเจ้าช่วย มาเดเวนตีแล้ว ไม่แรงมากแต่ก็แรงอยู่ โอ้มันแหลกอะ มันแหลกเบอร์เลย สงสัยผมต้องลด ลดภาพแล้วนะ นะ ไม่ใช่ว่าภาพตอนนี้ก็ไม่ชัดไม่เอานะผมขี้เกียจตัดใหม่ ป้าตายไปซะไอ้เวนไอ้บอลเหล็กโง่ ให้ ขอเกี่ยวหน้าหน่อยแบบจบสวยนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมโอ้พระเจ้าช่วยมันให้กูจบสวย อู้เต่า อู้ โอเคจัดการบอบเล็ต จัดการบอสเหล็กทั้งสามตัวเสร็จแล้วนะครับได้ achievement มาด้วยนะครับ โอเคเปิดถุงบอสตัวที่สามว้าวได้ชุด developer อีกแล้วเอ๊ะเฟี้ยวปะล่ะ รำคาญหนูแสงยังเลยปิกาจูไอเวน นี่ประมาณนี้นะฮะ ชุดนี้ดีกว่าผมชอบ อะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็ได้ Soul of Sight มาแล้วนะ แล้วก็แบตเตอรี่ทั้งสามอันนะ โอเคส่วนชุดเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน นะแนวนะพานี้จับจัดการบอสเหล็กไปทั้งหมดสามตัวเลยทีเดียวเชียว ตอนแรกกะว่าจะ ตัวละ part นะโอเค นี่แบตเตอรี่นะมันไปทำล้างรถล้างได้นี่ไง Mechanic Clutch Mechanic Clutch นั่น ป้าบอกให้ตอนนี้ก็ได้เออ pickaxe นะ pick pickaxe จริงๆอ่ะ pickaxe เลยอ่ะ pickaxe คือมันเป็นขวานกับ pickaxe รวมอยู่ในอันเดียวกันนะจ๊ะ จะว่าเด็ดเลย ดีมันต้อง craft อยู่แล้วโอเค achievement เด้งด้วย จะว่าเด็ดเลยทีเดียว เนี่ยทำไมกูเกลียดเสียงเกลียดสำเนียงตัวเองมากเลยเพื่อน โอเคสิ่งที่เราต้องการต่อไปน่าจะเป็นคู่ชุดเกราะนะฮะ Shadow Dot ที่เราตามหาป้าก็ให้ ชุดนี้ออกจะเท่นะ ว้าเท่เท่กว่าอันเก่าโชคเลยโคตรไม่โคตรอัศวินดูดิโคตรอัศวิน เดี๋ยวมาดู part ต่อไปนะ เราจะเจอกับแพนทล่าสิบวินะครับ สิบวิจริงๆนะ กูไม่ได้โม้ โอเคสำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเสียงมันก็ ถ้าเสียงมัน มันเข้าเข้ามากไปหน่อยก็ขอไป กูไม่ได้ตั้งใจเว้ย กูแก้มาได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บายเฮ้ย ไปละ